สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 10 กับ 11 เมษายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ VIP ตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 5 กับ 8 60 62 63 65 68 69 80 81 82 85 86 89 จับคู่ก็ 5995 6886 5665 9889 เนาะ 693 582 593 682 260 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปดาวโจนส์5กับ 8 7 กับ 0 50 51 53 57 58 59 นะคะ 80 82 84 85 87 89 เนาะ 580 780 570 758 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ5กับ8มาเหมือนกันต่างกัน 7 กับ 0 กับ 6 กับ 9 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ